เปิดแล้วตลาดนัดเย็นชุมชนบ้านเราเริ่มเปิดให้บริการทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเย็นจนถึงสองทุ่มโดยประมาณณลานวัดศรีพันดอนตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญ พบกันศูนย์รวมสินค้าคุณภาพมากมายของกินของใช้ครบครันไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดหมูกระทะอร่อยๆผักสดเนื้อหมูสดเนื้อวัวสดใหม่ทุกวันมีผลไม้ตามฤดูกาลลูกชิ้นหลากหลายชนิดไข่ไก่กับข้าวสำเร็จรูปพร้อมทานและอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมพบกันตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเย็นจนถึงสองทุ่มโดยประมาณณลานวัดศรีพันดอนตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญที่ตลาดนัดเย็นชุมชนบ้านเหล่าจัดโดยเสียเม่นใจสปอร์ตโทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ เปิดแล้วตลาดนัดเย็นชุมชนบ้านเราเริ่มเปิดให้บริการทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเย็นจนถึงสองทุ่มโดยประมาณณลานวัดศรีพันดอนตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญ พบกันศูนย์รวมสินค้าคุณภาพมากมายของกินของใช้ครบครันไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดหมูกระทะอร่อยๆผักสดเนื้อหมูสดเนื้อวัวสดใหม่ทุกวันมีผลไม้ตามฤดูกาลลูกชิ้นหลากหลายชนิดไข่ไก่กับข้าวสำเร็จรูปพร้อมทานและอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมพบกันตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเย็นจนถึงสองทุ่มโดยประมาณณลานวัดศรีพันดอนตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญที่ตลาดนัดเย็นชุมชนบ้านเหล่าจัดโดยเสียเม่นใจสปอร์ตโทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เจ็ด สี่